ขอต้อนรับสู่เล่าโลกหลุด เรื่องเล่าที่พาคุณหลุดโลกทุกวัน
วันที่ผมจำตัวเองไม่ได้ ถ้าวันหนึ่ง คุณตื่นขึ้นมาในร่างของตัวเอง แต่ไม่มีความทรงจำว่าตัวเองคือใคร คุณยังเป็นคุณอยู่ไหมครับ เขาตื่นในห้องเล็กๆ ที่ดูคุ้นแต่ก็แปลก บนโต๊ะมีโน้ตแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือที่เหมือนจะเป็นของเขาเอง อย่าตื่นตกใจไปนะ นายลืมทุกอย่างเพราะต้องลืม อ่านโน้ตแผ่นนี้ให้จบ แล้วอย่าถามอะไรอีก เขาชื่อ ชานนท์อย่างน้อย โน้ตบอกแบบนั้น เขาเคยเป็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรรู้จักตัวเองมากไปกว่านี้ ทุกอย่างในห้องเหมือนถูกวางไว้อย่างตั้งใจ มีมือถือล็อกหน้าจอด้วยใบหน้าเขาเอง เมื่อปลดล็อกได้มันมีแค่แอปเดียว แอปบันทึกเสียง เขากดฟัง สวัสดี ชานนท์นายคือ ผม เวอร์ชั่นที่ 48 ใช่ครับ เรากำลังทดลองบางอย่าง เกี่ยวกับการลบตัวตนเพื่อหนีจากบางอย่าง เสียงในแอป คือเสียงเขาเอง แต่เหนื่อยล้า สับสน และเปราะบางกว่าที่ควรจะเป็น ทุกครั้งที่นายรู้มากเกินไป นายจะแตกสลาย และเราต้องเริ่มใหม่ ถ้านายยังอยากมีชีวิตต่อ อยากขุดต่อครับ เขาหัวเราะออกมา เบาๆแต่มันฟังดูเหมือนเรื่องแต่ง แต่มือเขาสั่น ใจเขารู้สึกเหมือน เคยผ่านอะไรแบบนี้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในลิ้นชัก เขาพบไฟล์เสียงอีกหลายสิบไฟล์ ชื่อไฟล์เรียงตามตัวเลข แต่ไฟล์สุดท้ายมีชื่อเดียวว่า อย่าฟัง เขาลังเลอยู่เกือบ1 นาที ก่อนจะกดเล่น นายกำลังจะฟังมันอีกแล้ว สินะ ก็ได้ ฟังให้ดีครับ ไม่มีชานนท์คนไหน รอดพ้นจากความจริงนี้ เราไม่เคยมีตัวตน เราคือผลลัพธ์ของการทดลอง จำลองจิตสำนึก จำลองความกลัว จำลองการเป็นมนุษย์ เสียงเงียบไปพักหนึ่ง ก่อนพูดต่อ ช้าๆ ถ้านายเข้าใจแล้ว จงเลือกระหว่าง ปิดทุกอย่างแล้วลืมอีกครั้ง หรือปล่อยให้ตัวเองแตกสลายครับ เขานั่งนิ่ง ๆ มองจอมือถือที่ดับลง ไม่มีเสียง ไม่มีภาพ มีแต่หัวใจที่เต้นแรง ในร่างที่อาจไม่ใช่มนุษย์จริง ๆ เขาไม่พูดอะไร แค่ลุกขึ้น เดินไปที่หน้าต่าง มองท้องฟ้า ที่เปลี่ยนสี ช้าๆ และกระซิบกับตัวเอง เบาๆ ว่า บางที การลืมอาจไม่ใช่การหนี แต่มันคือความกล้าหาญอย่างที่สุดแล้วก็ได้นะครับ
จบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวหลุดไปไกลกว่านี้